ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยเข้าเกมไป เอาล่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง Nonepan Channel กันแล้ว แล้วจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้เอ่อได้ลงเหมืองไปแล้วเราได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยก็คือเหล็กกี่ก้อนวะก่อนสามสองก้อนไม่สิสามสี่ก้อนกับเพชรสองก้อนแล้วก็ lapis นิดนึง นั่นแหละ มันก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมเนี่ยเก็บ skin แล้วดีไหม ก็เท่แหละ อ่ะในคลิปเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเยอะเรามาเราจะทำอะไรชิวๆกันก็คือนั่นก็คือ ทำฟาร์ม ใช่ ฟาร์มเราจะทำฟาร์มข้าวกัน ฉันเอานี่มา อย่างแรกเราจะทำก็คือ นี่เลยอย่างแรกเราทำก็คือเอ่อคืออะไรนะ เออมันเรียกอะไรอ่ะ ช่างมันก็คือไอเนี้ยแน่แน่แน่ไอเนี้ยไอเนี้ยเนี่ยเนี่ยผมจำไม่ได้เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าผมผมจะเรียกว่าเอ่อเคียวเกี่ยวข้าวกัน ผมเรียกที่เกี่ยวข้าว โอเคนะเออ ไม่เป็นไรมั้งอ่ะ เอ่อเดี๋ยวหาพื้นที่ทำไงเพราะว่าเนี่ยผมเพิ่งคิดได้สดร้อนๆเลยว่าจะทำอะไรเดียว ไป อืม ตรงไหนดีว่าตรงมันโล่งๆอ่ะแบบโล่งๆเลยอ่ะ เออตรงนี้อ่ะ มันก็พอได้อยู่อะตรงเนี้ยแต่ว่า เราอยากได้มันแบบอลังการอ่ะเออ เดี๋ยวนะงั้นเอางี้ดีกว่าเราเอ่อเคลียร์พื้นที่ดีกว่ามันจะได้ทำได้ใหญ่ๆ ใหญ่ๆคือลือคือลือเลย เอ่อ stick เราอยู่ไหนอยู่นี่ ก็เล็กมากปึ๊บได้มาละ แล้วเราก็ไป craft เราก็ไปขุดเลย craft อะไรล่ะทีนี้พูดผิดอีกแล้ว เอ่อตรงไหนดิตรงนี้ไหม เอาตรงนี้ดิ เอ่อเอาตรงนี้ก็ได้เนาะ อ่าเรียบร้อยเอ่อก่อนเราจะไปทำเรานี่กันดีกว่าหาซีดด้วย นี่ก็สวยนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกนี่ ปลูกข้าวขนาดใหญ่ ตรงใหญ่ด้วยนะเพราะเราจะทำแบบอลังการงานสร้าง จริงไม่อลังการขนาดนั้นหรอกเพราะว่าผมทำไม่สวย ใช่ ผมว่ามันต้องแบบว่าดีมากแน่นอนอ่ะ ผมจะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ ไม่อยากผมขี้เกียจแล้วเฮ้ยหรือว่าเราทำฟาร์มสัตว์ดีเนี่ยเฮ้ยทำสองอย่างเลยบ้านเราได้สวย สวยๆเลย เฮ้ยทำหลุมมันเท่ากันนะ จะมืดละไปนอนกันนอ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 น นอน โอ้ยยังไม่ถึงเลย ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านนอน อืม อืม หลับสบายจังเลยอ่ะ อืม อ้าว โอ้ย ไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีอะไรแดก โอ้ย หิว หิว ตรงไหนวะ นั่นไง เจอละ เป้าหมาย โอ้ ไม่มีอะไรเลยในตัว อุ๊ย มีนี่ แต่ ไม่มีธนูฟ้า ฟัน อืม เรียบร้อย อุ้ย เนื้อ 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 ต้องการเนื้อ ไปกลับบ้าน ด่วนๆเลย โอ้ย เนื้อหมด มีแค่เนี้ย หิว หิวมากตอนนี้ หิว ผมเริ่มจะไม่ไหวละ ผมเริ่มเห็นดาบตัวเองน่ากินขึ้นทุกวันละ ดาบผมดูดูน่ากินดีนะ ไม่ดิ ไม่ใช่ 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 ใครมันจะกินดาบวะ เออ รอป่ะ อ้าว ไม่ได้ ปึ๊บ กินซะ กิน ไป เรียบร้อย อุ้ย ได้น้อยจัง น้อยมากๆเลยอะ โอ้ ไป ถมก่อน ต้องถม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม มันไม่สวยงาม ไม่อลังการงานสร้าง ปึ๊บ เรียบร้อย อ่า ตรงนี้แหละ เราจะทำการ โอ้ ใช่ และก่อนที่เราจะทำอะไรกัน เราต้องไปขุดไม้ตรงนู้นมาจำนวนมากเลย เพราะเราต้องการเยอะๆ เยอะมากๆ อันนี้แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ดูก่อนว่าจะมีเวลาทำบ้านเพิ่มเปล่า เราต้องดูก่อน ปึ๊บ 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 โอเค ได้ละ ไปเก็บนี่ก่อน ใช่ ต้องไปเก็บต้นไม้ อึ๊บ อ่ะ อ้าว บ้าน อ๋อ นี่ โห เล็กเกิน มองไม่เห็นละ อุ้ย โอ้ คีเปอร์ ปิดก่อน เดี๋ยวจะตกแบบเมื่อกี้ ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะตก ถ้าตกเราตาย อาจจะตาย หรือเปล่า เขามีตัวแล้วไม่รู้ข้างล่าง นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ ได้ละ ลองทำดูก่อน เดี๋ยวเผื่อมันจะไม่พอ เอาตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย สักสาม ไปเอาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวครับ ตรงนี้เลย เฮ้ย ดูก่อน ไม่รู้จะได้เปล่านะ ทำไปก่อน อืม ตรงไหนดีวะเนี่ย อืม ตรงไหนวะ นี่ไหม เออ ตรงนี้ ประมาณนี้ไหม ทำผิดเหรอ ไม่ผิดหรอกนะ หรือเปล่า เออ โอ๊ย ทำทำไมวะเนี่ย
Two thousand years later.
ได้เหรอวะ ได้เปล่าวะ พอได้ไหม เออ พอได้แหละมั้ง เออ พูดแล้วก็รีบทำเลย เพราะตอนนี้คลิปมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย คลิป เออ ผมว่าตอนนี้เราต้องรีบทำเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คลิปมันสะยาว สามสิบ นาทีแล้วตอนนี้ เราต้องรีบทำอะ แล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มปวดท้องอะ อืม เออ ฝนตกพอดีด้วย ดีจริง อืม อยากให้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก สี่ แปด อืม อืม ไป เวลาละ นอน อ่ะเรียบร้อย อืม ประมาณนี้ ได้วะ ได้แหละ อืม เออว่ะ ลืมเลย แป๊บนึง ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ใกล้เสร็จละ อีกนิดนึง เหลือแค่ เอ่อ ขุดบ่อ เนี่ย น้ำ ทำมา เออ หอม อืม ประมาณนี้ เราก็จะวาง อย่างอย่างคนนี้ ร้อยประมาณ อืม ตรงไหน หก ตรง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้เลยอ่ะ สาม สี่ ห้า มันให้ดูกว้างหน่อย อุ้ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เหยียบไอ้พวก ตัวนี้ ขออีกนิดนึงแล้วกัน ขอซีดอีกนิดนึง เพราะเราใกล้จะเสร็จละ อีกนิดเดียวเอง โอ้โฮ ทำได้ยากขนาดนี้วะ มีไก่ด้วย งั้นก็ อืม มาก่อน อ่ะ โอเค ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว แค่นิดเดียวเท่านั้น หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้โห สวยงามมากเลยอะ คลิปนี้ก็ทำเสร็จแล้ว โอเค งั้นก็ คลิปนี้ก็ ก็ เอ่อ ขอจบเพียงเท่านี้กันนะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้มันยาว น่าจะ สี่สิบห้าสิบนาทีแล้วล่ะ แต่ก็นะ งั้นก็ เอ่อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ ให้เป็นกำลังใจการทำคลิปให้กับช่องผมด้วยนะครับ แต่ว่าจากคลิปที่แล้วมันก็มีคนดูก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลยนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จริงๆนะ โอเคครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันนะ